สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอนทองนะคะ นานแล้วที่ไม่ได้รีวิวมือถือ วันนี้หมอนทองขอรีวิวมือถือรุ่น vivo y3s นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดเลยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสำหรับราคาบอกได้เลยว่าถูกใจจริงๆ 3,799 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้หน้าจอ 6.5 นิ้วนะคะ กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหลังเยอะ แบตเตอรี่เยอะด้วยนะ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็เป็น Android 11 ด้วย หน่วยความจำแรม 3 กิก รอม 32 นะคะ สามารถเพิ่ม SD card ได้ กล้องหลังเนี่ย 13 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนะคะ หน้าจอเป็นรูปทรงหยดน้ำวัสดุรอบตัวเครื่องจะเป็นหน้าจอกระจกแข็งกรอบพลาสติกและมีระบบเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ แต่ที่สำคัญก็คือแบตเตอรี่เขาให้มาเยอะ รองรับชาร์จไวด้วยนะคะ และก็ใส่ได้ 2 ซิมการ์ด รองรับ 3G 4G ได้นะคะ สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ vivo y3s นะคะ สแกนใบหน้าก็ได้นะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยเนาะ3,799 บาท เป็น Android 11 ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้สวยนะคะ หน้าจอใหญ่ ใครที่มองหาอยู่ก็อย่าลืมไปเลือกดูเลือกชมรุ่นนี้นะคะ เก็บไว้ในใจด้วยนะคะ ราคาไม่แพง สเปคแรง ใช้งานได้ตรงจุดใช้ Line ใช้เฟซใช้ Messenger ใช้แอปเป๋าตัง ถ่ายรูปก็สวย หน้าจอก็ใหญ่ แบตก็เยอะ รองรับการชาร์จเร็วด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับมือถือรุ่น vivo y3s นะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือร้านค้าออนไลน์นะคะสำหรับคลิปนี้หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ